ถ้าย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับจะมีสินค้าตัวหนึ่งครับที่ขายดีแล้วก็ฮิตอยู่ในช่วงหนึ่งเลยเนื่องจากดารานะครับเขาเอามาเล่นนะครับแล้วก็เอามาแสดงอยู่ในละครหรือภาพยนตร์คืออูคูเลเล่ลูกศิษย์ผมคนนี้ฮะเป็นคนขายของออนไลน์นะแล้วก็เร็วมากก็เลยไปลองสั่งอูคูเลเล่มา30ตัวปรากฏว่าไม่ถึงเดือนนะขายหมดนะพอมาเดือนที่2ก็เริ่มเบิ้ลไปเป็น60ตัวก็หมดภายในเดือนหนึ่งนะฮะทีนี้ไม่รอช้าครับนะครับก็เลยเริ่มเอาเงินเก็บเงินฝากอะไรต่างๆที่มีทุ่มทีเดียวเลยครับ250ตัวหลายคนอาจจะถามบอกว่าเอาแล้วเรื่องมันเป็นไงต่อโค้ชนะครับลูกศิษย์ผมคนนี้ก็ถามว่าโค้ชเล่นอูคูเลเล่ไหมยังมีเหลืออยู่ที่บ้านเลยนะ Fastwork Podcast Money Buddy รายการการเงินคู่คิดสำหรับฟรีแลนซ์ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Money Buddy รายการคู่คิดทางการเงินสำหรับฟรีแลนซ์และก็ผู้ประกอบการนะครับสำหรับใน EP นี้เราจะมาพูดคุยถึงคำคำหนึ่งนะครับนั่นคือคำว่าสต็อกเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ปราบเซียนมากในการบริหารจัดการเพราะว่าถ้าบริหารสต็อกดีเนี่ยโอกาสในการขายก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าบริหารสต็อกไม่ดีเนี่ยทุนก็จะจมทันทีเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราจะมาคุยกันว่าบริหารสต็อกยังไงไม่ให้ทุนจมเวลาเรามีของนะครับมีสินค้าหลายๆอย่างนะครับวางขายอยู่ในร้านเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปจริงๆหรือว่าในช็อปออนไลน์เนี่ยนะครับหลายๆครั้งผู้ประกอบการอาจจะไม่มีเวลาครับสินค้าตัวไหนขายดีสินค้าตัวไหนขายไม่ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้นะครับเราจะต้องเจียดเวลาสักนิดนึงแล้วก็ให้เวลากับการมาตรวจสอบรายการสินค้าของเราสักหน่อยว่าสินค้าตัวไหนขายดีโอ้โหหมุนเร็วมากนะครับสั่งมาปุ๊บเดี๋ยวเดือนนึงก็หมดนะฮะหรือสินค้าตัวไหนที่แม่ เหงาเลยนะครับนานๆมาทีนะครับหลายๆครั้งในการตัดสินใจเรื่องสต็อกมันเป็นเรื่องยากเพราะว่าเวลาเราสั่งซื้อนะครับมันเป็นไปได้เหมือนกันว่าเราอาจจะไม่ได้สั่งได้ทีละชิ้นถ้าเกิดสั่งทีละชิ้นมันก็ง่ายถูกไหมสั่งชิ้นนึงเอาขายได้นานหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวขายออกได้ก็หมุนเวียนซื้อเข้ามาแต่หลายๆครั้งเนี่ยของที่มันนานๆขายทีแต่เวลาขายเราทีนึงต้องสั่ง10ชิ้น20ชิ้นนั่นแหละคือต้นทุนที่จมนะครับดังนั้นผู้ประกอบการนะครับหรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กทั้งหลายเนี่ยนะครับควรแบ่งเวลามานั่งตรวจสอบครับว่ารายการสินค้าของเรามีทั้งหมดกี่รายการในแต่ละรายการนั้นตัวไหนเป็นตัวที่หมุนขายได้เร็วหมุนขายได้ช้าบางคนก็อาจจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับหมุนเร็วก็คือภายใน 2-3 เดือนหมดนะครับหรือ1เดือนหมดนะครับอันนี้แล้วแต่สินค้าแต่ละประเภทเจ้าของร้านจะต้องไปปรับเอาเองนะครับแล้วก็ถ้าปานกลางก็ประมาณสัก6เดือนนะครับแต่ถ้าเกินจาก6เดือนไปก็ถือว่าช้าแล้วนะครับมีโอกาสที่ทุนจะจมเวลาเราแยกประเภทแบบนี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเห็นอยู่บ่อยๆก็คือว่าของที่ขายได้บ่อยๆทำเงินให้เราเยอะๆเนี่ยนะครับจะมีอยู่แค่ประมาณสัก 20% เองแต่หลายๆครั้งเนี่ยเราอยากจะมีของหลายๆอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าแหมลูกค้ามาทักแล้วก็มีของนะครับทำให้เขาไม่เสียใจนะครับแต่คนเสียใจจะเป็นเราเองนะดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการกำหนดรอบนะครับว่า สต็อกนะครับมีอยู่เท่าไหร่ในสินค้ากลุ่มหมุนเร็วแล้วถ้ามันลงมาเหลือเท่าไหร่เราจะทำการ reorder หรือสั่งเพิ่มเข้ามาใหม่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เป็นศาสตร์นะฮะมันเป็นศิลปะด้วยที่เจ้าของร้านแต่ละคนเนี่ยถ้าละเอียดละออกับสินค้าและบริการของตัวเองก็จะรู้ครับว่าจังหวะไหนอะไรยังไงจะต้องสั่งของและควรจะสั่งเท่าไหร่นะครับมีเรื่องน่ารักน่ารักอยากจะเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องของลูกศิษย์โค้ชหนุ่มเองนะครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับจะมีสินค้าตัวหนึ่งครับนะที่ขายดีแล้วก็ฮิตอยู่ในช่วงหนึ่งเลยเนื่องจากดารานะครับเขาเอามาเล่นนะครับแล้วก็เอามาแสดงอยู่ในละครหรือภาพยนตร์ผมก็จำไม่ได้นั่นคืออูคูเลเล่ลูกศิษย์ผมคนนี้ฮะเป็นคนขายของออนไลน์นะแล้วก็เร็วมากอะไรที่เขาว่ามันเร็วอะไรที่มันทันสมัยอะไรที่เขาว่าต้องมีเนี่ยเขาจะทำแบบเร็วมากก็เลยไปลองสั่งอูคูเลเล่มา30ตัวปรากฏว่าไม่ถึงเดือนแล้วขายหมดนะพอมาเดือนที่2ก็เริ่มได้ใจฮะก็เริ่มเบิ้ลไปเป็น60ตัวนะครับปรากฏว่า60ตัวเนี่ยก็หมดภายในเดือนหนึ่งนะฮะทีนี้ไม่รอช้าครับนะครับก็เลยเริ่มเอาเงินเก็บเงินฝากอะไรต่างๆที่มีทุ่มทีเดียวเลยครับ250ตัวหลายคนอาจจะถามบอกว่าเอาแล้วเรื่องมันเป็นไงต่อโค้ชนะครับลูกศิษย์ผมคนนี้ก็ถามว่าโค้ชเล่นอูคูเลเล่ไหมยังมีเหลืออยู่ที่บ้านเลยนะ จะเอาไหมนะฮะจะยกให้เลยนะครับเพราะตอนนี้แทบจะปูนอนแล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาประกอบด้วยนะครับบางทีสินค้าของเราหมุนเร็วครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นสินค้าที่รีบมารีบไปเป็นแฟชั่นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการสต็อกนะครับอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าบางครั้งเราเสียโอกาสในการขายเนี่ยมันอาจจะไม่เจ็บปวดเท่ากับการที่เรามีต้นทุนจมที่เยอะเกินไปเราเสียโอกาสในการขายเต็มที่ลูกค้าก็ทักมาแล้วเราก็แค่รู้ว่าของมันหมดก็แค่ตอบนะปฏิเสธลูกค้าไปแต่ถ้าเกิดมันมีของเต็มหลังบ้านของเราเราอาจจะแย่ก็ได้นะครับแล้วในอีกมุมหนึ่งครับการที่เรามีสต็อกอยู่ในหลังบ้านมากเกินไปมันเป็นตัวที่แอบบอกว่าเราบริหารจัดการการขายได้ไม่ดีฝากเอาไว้นะครับเอาไอเดียตรงนี้ไปลองปรับใช้ดูนะลองไปจัดสรรสต็อกดูนะครับและนี่คือ Money Buddy รายการการเงินสำหรับฟรีแลนซ์แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับให้เราเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณนะครับให้เราเป็นเพื่อนที่คอยแนะนำเรื่องของการจัดการการเงินให้กับคุณนะครับติดตามเราได้ในทุกช่องทางของ Fastwork Podcast นะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ